ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องภายในและต่างประเทศมาพบพ้อกับช่องบ่าวแหล่คำนี้ Channel อีกแล้วนำพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มารีวิวเนาะหรือมาทักทายถามหาถามน้องโขงเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานบ่ในใดนั้นไปติดตามชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นมาเล่นนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์ไปเออ จ้าสบายดี
สบายดี
นี่ก็สิมาเนาะรอบที่สองนะมา
โดย
ทักถามถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวนี้
โดย
คือได้ยินข่าวยินข่าวแว่วๆว่าแนวใด มีข้อผิดพลาดแนวใดแล้วหรือว่าแนวใดเนาะ
<laughs> ก็คือเก่าเนาะยังบ่ได้มี
คือเก่าเนาะ
โดย
เออถือว่า ได้ยินว่าโอ้ยเพิ่นคอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า
โดย
ผู้บ่าวอันฝั่งไทยนี่ยังมีหลายอยู่ว่าซั่นเด้ ถ้าพี่อันถ้าผิดหวังกับผู้นั้นนี่
โดย
คบกับผู้ใหม่ได้ว่าผู้บ่าวฝั่งไทยหลายอยู่ดอกเพิ่นว่า
โดย โดย <laughs>
เนาะ อันนี้ก็
โดยของน้องก็ยังหาคำตอบบ่ได้เนาะยังรอเพิ่นอยู่นะรอเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะ
เอ่อยังรอ ยังรอยังรออยู่เนาะว่าซั่นซะ
โดยโดย
ถือว่านับถอยหลังแล้วเนาะว่าซั่นซะเดือนอันนั้นเดือนปีของที่ว่า
โดย
เข้าพรรษานี้หรือว่า
โดย
หลังน้ำอันของพรรษาเนาะก่อนพรรษาเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
อันนี้ก็แม่นว่าสิได้มาถามเพิ่น เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ใกล้สิจ้อจั่นระหว่างอันสาวลาวบ่าวไทยเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหวังว่าผู้บ่าวทั้งทางไทยจะบ่ได้
โดย โดย
ให้ลอเก้อเนาะว่าซั่นซะ
โดย
ตัวสาวฝั่งลาวนี่ เนาะเพิ่นก็มีคือว่าแหละลูกหลานถ้าว่าบ่ติเนาะเพิ่นก็มีลูกอยู่
โดย
สี่คนเนาะตามที่คอมเมนต์หรือว่าตามอันน่ะข่าวกระแสของ
โด ย
Facebook เนาะของ YouTube เพิ่นก็ได้แชร์ลงอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีห้างที่ถ้าว่าผู้บ่าวฝั่งไทยจะบ่ติว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าเนาะ
โดย โดย ว่าน้องก็ได้รอเพิ่นเนาะน้องสิรอแต่เพิ่นขึ้นมานะ
อืม อืมสิรอแต่เพิ่น
โดย
มาเนาะถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปทางใดแล้วเนาะจิตใจนี่ถือว่าบ่
โดยบ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่ารอลุ้นอย่างเดียวเนาะ
แม่นแม่นแม่นถือว่าตั้งมกตั้งใจแต่ผู้เดียวถือว่าฮักเดียวใจเดียวเนาะว่าซั่นซะ
ว่าเพิ่นสิขึ้นมาบ่เพิ่นสิเปิด โดย
จะบ่ได้
โดย
อันน่ะเปลี่ยนแปลงไปทางใด
โดย โดย
หวังว่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยได้เห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นมกเป็นใจเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้ผู้สาวฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
โดย โดยโดย
ผู้สาวฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ปิดก่อน
หวังว่าทางทางนั้นน่ะฝั่งไทยเพิ่นจะบ่ค่อยเก้อเนาะก็หวังจะจะบ่
โดย โดย
อันน่ะ
เพราะน้องก็ให้ความหวังไปให้เพิ่นเบิดแล้วเนาะความหวังโดย
แม่นแหละแม่นแหละว่าซั่นซะ
โดย
ถือว่าถ้าว่า เอฟ ซี เนาะผู้ใดอยู่ฝั่งไทยเนาะก็บ่ยอมบ่ให้เข้าใจผิดเนาะถือว่าเพิ่นยังรออยู่ว่าซั่นซะบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปทางใดว่าซั่นซะ
โดย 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 เพราะว่าน้องก็ยังรอแต่เพิ่นเนาะ
อืม
เพราะว่าให้คำตอบเพิ่นไปแล้วเนาะ
รอแต่เพิ่น แม่นแหละแม่นแหละ
ฮักแต่เพิ่นคนเดียวเนาะ
แม่นๆๆถือว่าฮักหมดใจแล้วเนาะว่าซั่นซะ
โดยฮักเบิดใจแล้วเนาะ
นอกจากนี้แล้วถือว่าบ่มีแล้วเนาะ
โดย โดย
นี่ก็เพิ่นจะได้อั่นเข้ามื้อนั้นแหละจะได้มา
โดย
ถ่ายอีกคลิปหนึ่งเนาะซึ่งว่ามื้อเพิ่นมาว่าซั่นซะ
โดย โดย
เพิ่นมาสู่ <laughs> รอลุ้นนำกันเนาะ
รอลุ้นวันมื้อเดียวเลยเนาะเซอร์ไพรส์หั้นนะ
เออเซอร์ไพรส์เพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์ว่าสิรอลุ้นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นแนวใดนั้นตอนอวสานเนาะว่าซั่นซะตอนจบ
โดย โดยโดย โดย โดย
<laughs> ตอนจบคลิปแน่น่ะ
โดย
ในมื้อว่าสาวลาวบ่าวไทยหั้นเพิ่นสิมาแท้บ่หรือว่าตามนัดหมายบ่นี่นั่นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย น้องก็หวังว่าเพิ่นคงสิบ่ตั๋วน้องเนาะ
เพิ่นก็ แม่น
เพราะว่าน้องรอแต่เพิ่นคนเดียวเด้ตอนเนี้ย
แม่นๆๆถือว่าบ่ได้ไปลิ้นทางใดแล้วว่าซั่นซะรอแต่ผู้เดียวนั่นล่ะว่าซั่นซะตั้งอกตั้งใจแต่คนเดียวเนาะอันนี้ก็ก็คิดเห็นใจเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย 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 แม่น โดย เพราะว่า
ขาดผู้สร้างผู้พาสร้างภาษาเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ด
โดย โดย บ่ได้เฮ็ด
นาเพิ่นก็อยู่ทางหลังนี่แหละพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
โดยปีนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ หว่านปะไว้ปีนี้
ถือว่าบ่ได้เฮ็ดญ้อนว่าบ่มีผู้ไถผู้คาดแล้วก็บ่มีผู้นำพาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง
โดย โด ย โดย
ถ้าไผยังใจบุญเนาะใจศรัทธาเนาะคิดว่าจะมาครอบครองในจิตใจก็คือสาวลาวบ่าวไทยก็หวังว่าจะบ่ให้ผิดหวังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย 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 โดย
นี่ก็เห็นดีนำแลไปซั่นซะเนาะ
โดย
นำน้องโขงผู้ที่นั่นหั้นเพิ่นก็สิได้เปิดประตูวิวาห์หรือจิตใจอันใดหนึ่งเนาะ
โด ย
รอท่าอ้ายผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะ
โดย
นี่ก็เห็นดีเห็นนั่นนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิพาเฮ็ดพาสร้างแล้วบัดนี้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเราต่อไปเนาะ
โดย
นี่ก็โอ้ก็ยอมเพิ่นอยู่ได้ว่าลูกสี่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงผู้เดียวเนาะ
โดย โดย เพราะว่าน้องก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกเนาะคำไผบ่เลี้ยงก็ไผสิเลี้ยงให้ลูกเนาะน้องก็เลี้ยงเองเนาะ
เออ แม่น แม่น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 
หากบหาเขียดหาหน่อไม้หน่อมันแล้วเลี้ยงแต่ละแต่ละมื้อ
เออแม่นแม่นแม่นหากินก็แบบว่า
โดย
พากพังปะนำแม่แน่เนาะลูกก็ได้เนาะ
โดยโดย
บ่มีผู้พาเฮ็ดพาไปเนาะ
โดย
ไปหาอยู่หากินก็คิดเอาเยืองคิงแน่เนาะค
โดืยแม่
อว่าไปผู้เดียวว่าซั่นซะลิบๆแลบๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดเห็นว่าสภาพเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่ แม่ โดย
สภาพคู่บัดนี้เราขาดคู่ไปแล้วนี่ไปหากินผู้เดียวอยากระแวงหน่อยหนึ่งเราก็เป็นเอิ้นว่า
โดย โดยแม่
ขาดอันด้านนั้นจิตใจอันใดหนึ่งหั้นนะว่าซั่นซะก็บ่แม่นว่านั่นนี่นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
แบบว่าบ่มีผู้พาไปความอบความอบอุ่นบ่มีเนาะว่าซั่นซะ
โดย โดยแม่นแม่น
แม่นๆหาอยู่หากินหยังก็ระแวงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่พ่อแม่พี่น้องทั้งหน้าทั้งหลังอยู่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เป็นผู้สาวแน่เนาะ
โด ย โดย โดย
พ่อแม่พี่น้องก็เห็นแต่เพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เฮือนซานก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ
โดย โดยฝนตกกับหัวเปียกหมดเลยเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่
ก็คือนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเออ หวังว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเพิ่นจะมาสู่ขอแต่งงานแล้วมานั่นแล้วก็สิได้เป็นหัวต่อให้เพิ่นเนาะ
วาน โดย โด
ต่อไปย้อนว่าสร้างเรือนสร้างศาลให้เพิ่นเนาะ
ย โดย
อยู่เย็นเป็นสุขเป็นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องคนเฮาก็ล้วนแล้วก่อนอื่นหมดก็ย้อนว่าอยากมีแรงบันดาลใจจากครอบครัวหรือทางสามีเนาะ
โดย โดย โดย
ใหม่เช่นว่ามาสร้างมาสาครอบครัวก็คือเห็นนำคลิปนำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ยื่นเพิ่นให้ช่วยเหลือกันไปเนาะซื้อพริกเกลือแป้งนัวบางครั้งคราว
โดย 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 โดยเพราะว่าน้องหากันได้แต่ซื้อพริกกับเนื้อซื้อปลาแดกเนาะซื้อหือยาให้ลูกเต้าเวลาลูกเต้าบ่สบายเนาะ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น แม่นเวลาเวลาลูกเต้าเราบ่สบายก็เราก็ได้เต้นแล่นพ่อแม่พี่น้องหา
โด ย โดย
อย่างเต็มที่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อันนี้แหละข้าพเจ้าก็เลยได้มา
โดย
ถามทักถามอันชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะ
โดย
ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าใกล้สิฮอดฤดูฝนแล้วนะนี่เนาะเพิ่นก็ตกกล้าหว่านกล้าหมดแล้วเนาะ
โดยแม่นแม่น แม่น
ถือว่าบ่
มื้อเช้านี่ก็หว่านไปหาให้เนาะ
แม่นเพิ่นก็ได้หว่านถือว่า
โดย
จ้างบ่หว่านจ้างเอาบ่
บ่ได้จ้างเนาะอั่นให้น้องชายไถพวมทันได้ไปหาเงินเนาะไถหว่านปะเมียนเด้
เอ่ อไถหว่านปลาเมียนให้ถือว่าบ่ได้อันใช้รถอันนั้น
โดยโดย
บ่ได้ใช้รถแม่นหยังเขาว่าหว่านพายนั่นเนาะ
โดยโดยโดยเอามือหว่านเอาเนาะ
เออ เออ
ไผดิไผดิจะต้องหม
นี่แหละลูกเพิ่นก็กำลังสิเคี่ยวกินข้าวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
สงสารลูกเพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ถือว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำบ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
โดย ยังเนาะหว่านกล้าขึ้นมา
โอ้ยจากก็ขึ้นมาแต่บ้านกล้าพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เนาะก็เบิ่งเอานี่แหล้วเนาะผู้บ่าวฝั่งไทยก็ได้เพิ่นก็ได้
โดย
ฉันได้ไปหว่านกล้าแล้วก็จนบ่ได้เฮ็ดกินให้ลูกให้เต้าเนาะย้อนว่าขาดถ้ามีผู้เฮ็ดเวียกแล้วก็มีผู้เฮ็ดกินมันก็เป็นของธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย โดยแม่น
อืมตอนนี้เพิ่นก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้เต้าเนาะเอ้าเบิ่งปันเบิ่งชีวิตไปนำกัน
โดย โดย
ไข่เนาะสู่ลูกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องนี่แหละคือว่าคบผู้เดียวเนาะ
โดย โดย
ขึ้นมาแต่อันน่ะว่านหยังเอิ้น
บ้านป้า
ว่านพายเนาะว่านก้าบ่หรือว่านพายเออ
ป้าแม่นโดยโดยบ้านเขาป้าแม่น
เออว่านข้าวปลาเมียนแล้วเพิ่นก็สิได้เฮ็ดกินบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย้อนว่าสาเหตุว่าเป็นทั้งพ่อทั้งลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องแล่นขึ้นมาแต่ว่านข้าวหรือว่านก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็พายไปนำแน่หรือว่าสิดำน้ำบ่ปีนี้
บ่ได้ดำเนาะหว่านป้าแม่นเนาะ
ว่านปลาเมียนเนาะ
โดยในป่าไผ่มันเท่านั้น
ขึ้นมาแต่ว่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพิ่นขึ้นมาแต่ว่านก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะว่านก้าหรือว่านปลาเมียนบ้านผายนั่นแหละว่าซั่นซะ ข้าพเจ้าก็เว้าบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่านผายแล้วก็ลูกเพิ่นก็อยากเข้าพ่อแม่พี่น้องก็เลย เออลูกเพิ่นอยากเข้าก็เลยสิดังไฟต้มไข่ให้ลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสุมไฟเนาะ แล่นหาเหยื่อมาอ่อยไฟพ่อแม่พี่น้อง ข้าพเจ้าก็โอ้คิดว่าสมควรเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้หญิงผู้เดียวเลี้ยงลูกสี่คน ใหญ่หมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็ดน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็ดน้อยเพิ่นนี่ก็ประมาณ หกตัวพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็ดน้อยเพิ่น ถ้าได้ยินเสียงบ่อยากแจ้งปานใดก็ให้ขอโทษขออภัยเนาะเพราะทางข้างๆนี่เขาเจ้าไถนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเสียงรถไถจะเข้าหน่อยนึงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือว่ารั้วสวนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะปลูก ไม้เลี้ยงน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องสวนกล้วยเนาะทางนี้ก็ถือว่า ถ้ามีผู้สร้างผู้สานห้องน้ำห้องในก็พอได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสร้างต่อ เฮ็ดเรือน พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ดังไฟต้มไข่ให้ลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้เดียว ชีวิตการเป็นอยู่เลี้ยงลูก อันผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออแม่นนะ คนผู้เดียวเลี้ยงลูกสี่คนพ่อแม่พี่น้องขอโทษอภัยนำ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะวิถีชีวิต นี่ไฟเพิ่นก็กำลังลุกพ่อแม่พี่น้อง แล่นขึ้นมาแต่บ้านก้าแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ต้มไข่ต้ม นั่นให้ลูกกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มันบ่คืออันมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดกินท่า นี่ไฟเพิ่นก็กำลังลุกพ่อแม่พี่น้อง แล่นขึ้นมาแต่บ้านก้าแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ต้มไข่ต้ม นั่นให้ลูกกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มันบ่คืออันมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดกินท่าก็ก็ท่าเพราะว่านี่แหละคำว่ามันก็ใช้อาชีพชาวนาเนาะขาดเขินทางด้านผู้ฟ้าเฮ็ดฟ้าสร้างแล้วก็ ลำบากแน่น้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับชีวิตการเป็นอยู่นี่ก็ถือว่าลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ กำลังอันข้างหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไข่เนาะ ต้มไข่พ่อแม่พี่น้องสี่หน่วยเนาะลูกเพิ่นผู้น้อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
โดย
อืมตอนนี้ก็ถือว่า ได้ต้ม ดังไฟต้มไข่ให้ลูกกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตการเป็นอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง เรือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม เพิ่นต้มไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะลูกเพิ่นก็อยากเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่าขึ้นมาช่วงนี้ก็มันมืดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมันมืดฝนนี่อากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็บ่อยากแจ้งบ่ในกล้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องอ๋อกล้องเจ้าคือมืดแท้มันบ่แม่นเนาะพ่อแม่เนาะเพราะว่ามันมืดฝนย่านฝนตกอยู่มื้อนี้เพิ่นก็มีน้ำใจอยู่น้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเอาหมากไม้เนาะแล้วก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องโอ้ขอบมกขอบใจหลายขอบมกขอบใจหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เออพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จะตาม
สิได้เอามาไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่รีวิวเพิ่นหวังว่าคือแนวนี้แหละชีวิตการเป็นอยู่ผู้บ่าวพังลาวเออพังไทยถ้าว่าบ่ตัวเนาะบ่ปล่อยให้อ๋อบ่ปล่อยให้มันรอเก้อนี่ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เพิ่นก็ย้านอยู่เดี๋ยวนี้กั้นใจปิดๆอยู่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกั้นใจ
ก็ย้านอยู่เนาะ <laughs> ย้านบ่าวไทยคิดตัวสาวลาวเนาะ
ย้อนว่าย้านว่าถูกหลอกหลายกว่าเออ
โดยย้านบ่าวไทยคิดตัวสาวลาวเนาะ
นั่นแหละยันตัวสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพิ่นว่าอันน่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเนาะบ่เคย
โดย
พ้อแล้วก็บ่ทันได้เห็นกันเนาะมีแต่มีแต่ผู้บ่าวเนาะเห็นผู้สาวแต่ผู้สาวบ่ทันเห็นผู้บ่าวจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดยแม่น
กินอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ไฟเพิ่นก็กำลังลุกพ่อแม่พี่น้องแล่นขึ้นมาแต่บ้านก้าแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ต้มไข่ต้มนั่นให้ลูกกินเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะมันบ่คืออันมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดกินถ้าก็ก็ถ้าเพราะว่านี่แหละคำว่ามันก็ใช้อาชีพชาวนาเนาะขาดเขินทางด้านภูฟ้าเฮ็ดฟ้าสร้างแล้วก็ลำบากแน่น้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับชีวิตการเป็นอยู่นี่ก็ถือว่าลำบากเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กำลังอันข้างหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้องไข่เนาะต้มไข่พ่อแม่พี่น้องสี่หน่วยเนาะลูกเพิ่นผู้น้อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
โดย
อืมตอนนี้ก็ถือว่าได้ต้มดังไฟต้มไข่ให้ลูกกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตการเป็นอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเรือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมเพิ่นต้มไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะลูกเพิ่นก็อยากเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่าขึ้นมาช่วงนี้ก็มันมืดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมันมืดฝนนี่อากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็บ่อยากแจ้งบ่ในกล้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องอ๋อกล้องเจ้าคือมืดแท้มันบ่แม่นเนาะพ่อแม่เนาะเพราะว่ามันมืดฝนย่านฝนตกอยู่มื้อนี้เพิ่นก็มีน้ำใจอยู่น้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเอาหมากไม้เนาะแล้วก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องโอ้ขอบมกขอบใจหลายขอบมกขอบใจหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เออเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ๊ายบาย
สิได้เอามาไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่รีวิวเพิ่นหวังว่า คือแนวนี้แหละชีวิตการเป็นอยู่ ผู้บ่าวพังลาวเออพังไทยถ้าว่าบ่ ตัวเนาะบ่ปล่อยให้อ๋อบ่ปล่อยให้มัน
โดย
รอเก้อนี่ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เพิ่นก็ย้านอยู่เดี๋ยวนี้กั้นใจปิดๆอยู่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกั้นใจ
โดย ก็ย้านอยู่เนาะ <laughs> ย้านบ่าวไทยขี้ตั๋วสาวลาวเนาะ
ย้อนว่าย้านว่าถูกหลอกหลายกว่าเออ
โดย ย้านบ่าวไทยขี้ตั๋วสาวลาวเนาะ
นั่นแหละย้านตัวสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพิ่นว่า อันน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเนาะบ่เคย
โดย
พ้อแล้วก็บ่ทันได้เห็นกันเนาะมีแต่มีแต่ผู้บ่าวเนาะเห็นผู้สาวแต่ผู้สาวบ่ทันเห็นผู้บ่าวจักเทื่อเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย โดยแม่นแม่น
สิขึ้นมาเซอร์ไพรส์ระยะอัน นี่แหละก่อนสิเข้าพรรษานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็สิแม่นเดือนนี้บ่หรือว่าเดือนหน้านี้ก็บ่จักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเพิ่นว่ายังเดือนกว่าเนาะ
ยังเดือนกว่าเนาะถือว่าเดือนแปดตัวนี้เนี่ยบ่ได้เข้าพรรษาเนาะ
โดย โดยโดยโดย โดย แปดจังหนเนาะอะไร
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องอ่า ถ้าเห็นนั้นก็ข้าพเจ้าก็สิได้
โดย
คือว่าและบ่อนสร้างบ่อนสาก็ยังพอได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใด
โดย
เอฟ ซี ผู้ใดเห็นแล้วเนาะคิดว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะ อีดูแล้วก็สงสารเนาะ สาวมีห้างลูกสี่นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โดย
ซื้อเพิ่นก็ซื้อน้องโขงเนาะก็
โดย
โทรได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนำเบอร์โทรที่ข้าพเจ้าระบุไว้อยู่ในช่องยูทูบเบอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับเฟซเนาะ
โดย
ชื่อเฟซเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไลน์ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
หวังว่าผู้ใจบุญใจศรัทธาจะขึ้นมาช่วยเหลืออีกเนาะพ่อแม่พี่น้องข้าพเจ้าก็ถ้าว่า มี ผู้ที่สนับสนุนสิได้มา
โดย
เนาะก็สิบ่ปะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ตอนนี้ก็เห็นมกเห็นใจนำเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปกล่าวคำว่าสบายดี